แห่งอีสาน ตบมือแห้งๆแน่ มางามแท้งามคือแม่งามคือแม่กราบสวัสดีพี่น้องชาวโคราชสีคิ้วสูงเนินอำเภอไก่เคียงจังหวัดไก่เคียงนะคะมาให้กำลังใจเสียงอีสานมือนี้ฟังภาษาอีสานออกไหมคะ <laughs> เอาฝนก็เป็นคนโคราชคนนึงเนอะเพราะว่าอันย่าเป็นคนโคราชจ้ะย่าเป็นคนโคราชบอกโคราชได้ครึ่งนึงแต่ก็อีกครึ่งนึงแม่เป็นคนอุดรแต่ว่าเป็นอีสาน 100% ค่ะอ้าวผู้ใดอยากมาถ่ายรูปอยากมาจับไม้จับมือฝนธนสุนทร แม่ถ่ายบ่ได้เดี๋ยวจ้ะแม่ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้ อยากมาเห็นฝนธนสุนทรไกลๆฝนธนสุนทรใกล้ๆเป็นยังไงคะ ถ้าข้างหลังยังไม่เห็นความสวยต้องเดินมาใกล้ๆนะคะกติกามีข้อเดียวค่ะเดินมาถ่ายรูปจับไม้จับมือด้วยกติกามีข้อเดียวคือเอาเงินมาด้วย เอารางวัลมานำโอ้ยอันนี้เพิ่นก็ยกลูกเพิ่นขึ้นมาแห้ง จับมือเลยลูกจับมือหน่อย เอาจับมือจะเอาเงินป้าฝนไปสิ อ่ะมื่อนี้สนุกแน่นอนนะคะเนาะอยากให้พี่ให้น้องมีความสุขกับเสียงอีสานให้มากๆนะคะโอ้ยขอบคุณกับแม่10 บาทก็จับได้10 บาทก็จับได้ จ้ะ นี่ฝนมีกระตามาใส่เงินเด้อนี่ เอาให้เต็มเด้อ เนี่ยเตรียมมาขนาดนี้เอาให้เต็มเด้อ อ้าวไปเรารอเขาลืมค่ะเดี๋ยวจะนั่งตรงนี้ใกล้ๆนะคะ คุณแม่ คุณแม่สมหมาย โอ้โห รอ ขอบคุณค่ะ โอ้พักไว้นานมากเลย ขอบคุณค่ะสวดๆนะจ๊ะ อันคนนางเบิงคือนางเบิงเรียบร้อยแท้ ตัวเป็นๆจ้า บางคนบอกว่าเห็นในละครเล่นเป็นแม่คือเถ่าแท้ว่าสั้น ตัวจริงคือพ่อเถ่า เถ่าได้จังไหนปีนี้อายุ21โอ้หัวสมองบอกว่าสั้นโอ้ยแรง บอดอก จริงๆแล้วก็คืออายุกับพ่อสมควรแล้วแต่ว่า มาทันทีลดราคาให้ <laughs> ลดให้เหลือ21จ้า ได้จ้าได้จ้าถ่ายรูปได้ค่ะอ้าวใจอ่อนต่อเลยจ้า อ่ะสวดสวด บอกเลยนักอ้องกินมังย่องทุกคน จ้า
คือต้นไม้นี่แหละครับว่าใส่ฝุ่นก็บ่งาม
เอา ระวังระวังระวัง สวัสดีค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
อ้าวมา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 โอ้ย อีพอซาลี่เป็นห่วงลูกสาวเป็นห่วงลูกสาว
ห่วง อยู่ใกล้เสาไฟฟ้านะ
<laughs> เสาไฟฟ้านี่ไฟแรงสูงกว่านี่บอเนาะ
มันก็บ่แน่เลย ครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ จ้าแม่จ้าแม่
เทศบาลจัดระเบียบนะครับ
ป้านวัยรุ่นเท่านี้หลายเนาะวัยรุ่นแหม
รุ่นไหนรุ่นไหน
โอ้ยรุ่นแรกเลย
รุ่นแรกแก้ม
อ๋อรุ่นแรกรุ่นแรกแย้มรุ่นแรกแย้ม
แรกแย้มนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงสำหรับพี่น้องทุกทั้งนอกเฝ้าเขามาเด้อ
จ้า จ้า
ยังไม่สายนะครับความสนุกของเรายังเยอะ
ยังค่ะ ใช่แล้วยังไม่สายที่สำคัญนะคะ กระตายยังบ่เต็มเด้อ
ยังให้เต็มไม่ยากตัว
ให้เจ้าไหนพ่อ
ก้อนหินหลายหลาย
ว้ายบ่แม่จังซานอุ้ยอุ้ยเล็บยาวจังเลยลูก จ้าจ้าจ้า
เอาถ่ายรูปกับหลานเนี่ย
หนูถ่ายเลยหนูถ่ายเลย
ถ่ายเลยนะครับ
พี่น้อง พี่น้องอยู่ข้างนอกยังอีกหลายอยู่เป็นบ่พ่อ
ยังหลาย
ยังหลายอยู่ให้เฝ้าเข้ามาเด้อมาเบิ่งฝนมาเบิ่งฝนธนสุนทรโตเป็นตา
ต้อง
ตา
ไผว่า
ข้างหน้านี่ละว่า
คนข้างล่างว่าเป็นตาฮักตาฮัก
ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่ฝนธนาสุนทรเนื้อปุยยสลีก็เป็นตาฮักคือกัน
เอ้ย
หยอกได้หยอกได้
หยอกได้หยอกได้จับมือได้
ครับ
จ้า โอ้
<laughs>